สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับMIGIนะคะ เจ้าที่รักษาประจำอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยองนะคะ ซึ่งสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยองนั้นนะคะ มีกิจกรรมดีๆในช่วงโควิดอย่างนี้นะคะก็คือการปลูกต้นไม้นะคะนำโดยท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยองค่ะผอ.วันนี้ผอ.มดกัดนะคะค่ะแล้วก็ผู้ช่วยเอ๋ยนะคะ แล้วก็หัวหน้าติ๋มนะคะ หัวหน้ากีฬา นะคะ แล้วก็ทุกๆคนในสำนักงานนะคะ วันนี้เราร่วมใจนะคะ กิจกรรมปลูกต้นไม้นะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิดเช่นนี้ค่ะดูบรรยากาศรอบๆสำนักงานเรานะคะ ตอนนี้ผลผลิตออกแล้วนะคะมะละกอฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นมะละกอนะคะ วันนี้ก็มี นะคะ วันนี้ก็มีกล้วยกล้วยอะไรคะผู้ช่วยคะ
ต้องเอาดินใส่ในกระถาง น้ำว้ากล้วยไข่กล้วย
น้ำ
เล็บนาง
เล็บมือนาง น้ำว้าไข่เล็บมือนางนะคะ เรามาดูผลผลิตกันนะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะ หลังจากโควิดผ่านไปนะคะ เราจะได้เก็บผลผลิตหรือไม่นะคะ อันนี้นะคะอะโวคาโดนะคะ
สายพันธุ์แคส
สายพันธุ์แฮชนะคะ อันนี้สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ ไม่ใช่มุ่งหวังกีฬาอย่างเดียวนะครับ เราต้องเป็นมิตรกับธรรมชาติด้วยนะคะนำโดยท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยองค่ะ
อะโวคาโด 19อะโวคาโด19
อะโวคาโด19อะโวคาโดผ่านโควิด19ผอ.ตั้งชื่อให้นะครับ โอ้เดี๋ยวจะหาว่าไม่รักษาโควิดก่อนรักษาโควิดก่อนเอาขออนุญาต
เออใส่แมสใส่แมส
นะครับอย่าลืมติดตามผลงานของพวกเรานะครับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยองถ้าระยองนี่เซอร์ไพรส์เลยค่ะ ถ้าเซอร์ไพรส์ระยองผอ.ค่ะ
ขา
ถ้าเซอร์ไพรส์ระยองค่ะ อันนี้หนูลง YouTube นะคะ
เอาขายของหน่อย
อ้างนะคะ ช่องMIGIก็สั่ง อะไรมาเขา เยอะครับ ต้นไม้ใครต้นไม้
ความลึกใช้ได้ใช่ไหมพี่
ใช้ได้แล้ว วิธีการ
ความลึกใช้ได้แต่ความสาวต้องปรับปรุงหน่อย
โอ้ เดี๋ยว มันต้องแกะฝั่งไหนวะ
เอาน้ำไหมเอา เอาน้ำหน่อย
โอ๊ย
โทษโทษโทษ ไม่เหลือแล้วแหละ
เอามา
ไปลงน้ำทะเลได้
เดี๋ยวแกะก็เก็บ มันมีเทคนิคในการแกะ เดี๋ยวมันมีเทคนิคในการแกะ
ได้ไหมพี่
เดี๋ยวมันมีมันต้องแกะยังไงวะ
แกะยากอยู่แบบนี้
มาละมาแน่ละ โอเค กินได้ หมดเลยหมดเลยหมดเลย หมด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 
เมียวเมียวถ่ายรูป น้องหน่อยแล้ว
หนูกดวิดีโอออกเลยก็ได้เดี๋ยวพี่ตัดเอง
อ่า
เดี๋ยวพี่ไปตัดต่อวิดีโอเอง โอ้ถ่ายคนนู้นค่ะ
นี่
เอาแล้วนะ
ใกล้กันไปเปล่า
อันนี้เป็นกล้วยอะไรคะพี่เอ๋ยครับ
มันไม่ไรมันโตได้
น่าจะเล็บมือนาง
เออ อันนี้โตกล้วยก็ไปก่อน
นะคุณมองเห็น
เอ๊ะมันเกลียดกันที่
ลุงจะทำก็เหมือนเลย
โอ้โหกางเกง
ทำฉันก็เหมือนเลยอ่ะ
ดูมัน
ติดหลุมเยอะ
อะไรพี่
หลุมเยอะที่เกาะหลุมเยอะ
โอ้โห นี่แรงดีมิกินี่
ไอ้ด้ามกระเด็นมานี่นะ
แรงดีแรงดี
ด้ามมาติดอยู่กับมือพี่กี
ไอ้หัว
ไอ้หัวจอบนะกระเด็น
พอออมมะละกอถึงได้ไปตำส้มตำหลายลูกแล้วนะสองสามลูกใช่
เนี่ยนะ
วันเสาร์อ่ะอยู่มาบางทีเอาเด็กมาวิ่งเล่นไงคะ <laughs> เก็บมะละกอ
พอไหมลูกพี่
กว้างๆเลย
เอาส้มตำมา
โตไม่เต็มที่มันไม่ได้ปุ๋ยไม่มีปุ๋ยด้วย
จะลดต้นนั้นให้
ใช่ไม่ได้ปุ๋ย
พอแล้วแขวนแล้ว
ธรรมชาติ
ฝากไว้นี้
พันเดียวกับหน้าสำนักงาน
พักกพล
พอยัง
เอาอะไรหน่อย เปิดให้กว้างนิด
ไปลดกล้วยก่อน ไปน้องปลูกกัน พอไหมพอไหมไปไหม ลุงฟิตจริงๆเลยวันนี้
เอาช่วงขึ้นมา
กางเกงอะฟิตหมดเลย
แม็กบัว
ไปไหม น้ำไหม คุยกันแน่นมากเลยนะ
บาท
โอ้ ดังฟักฟักไปเลยพี่
จอบ เอาตามเปลี่ยนนั่นแหละ ยกปุ๊บ เดี๋ยวจบลึกหน่อยลึกหน่อยครับ
เอาน้ำเลย ไปแล้วนะ
ลมเย็นจริงเลย
ก็ได้นะ เอาพี่เอ๋ยมาเอาพี่เอ๋ยกับพี่แจงกันด้วยมา พี่เอ๋ยมาลงที่พร้อมคลิปลง ได้ต้องจัด
โอ้ย
ไปยัง
เอา
ไปยัง
หนูถ่ายรูปให้ก่อนอ่ะ เอา
เอาวิดีโอนะ
วีโออัดมาตลอดเลยเนี่ย
อันนี้อะโวคาโดนะครับเราจะเริ่มลงไปแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 25 พฤษภาคม 2564 นะครับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยองนะครับ นำโดยผู้ช่วยเอ๋ยคลิปนี้ ปลูกอะโวคาโดนะครับ
อะโวคาโดนี่ใช้คนทำแบบ
ตามมาปลูกได้บอได้ เชฟ MIGI จะทำให้เชฟ
ทำอะโวคาโด
MIGI ทำให้กิน เดี๋ยวเราดู มันจะออกดอกออกผลไหมนะครับ อ๋อต้องขอเสือแป๊บนึง เนาะ
ภาพด้วยภาพด้วย
อ๋อในน้องต้นนะครับต้องมีภาษาอำเภอ
บอกแดง
ทั่วบ้านมึง อำเภอ
ของจันครับ
วังจันทร์นะครับ
บ้านบือครับ
แล้วก็อำเภอแกลงอำเภอแกลงแบนหน้าไปหาตัวเองเนี่ยอำเภอแกลงโอเค ครับ อันนี้นะครับเราก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับให้สำนักงานของเราเป็นสำนักงานสีเขียวนะครับสำนักงานรักโลก
สายเขียวเหรอ
นะ เดี๋ยวเขียวเดี๋ยวเขียว
รักแซ่บๆสำนักงานสายเขียว